ตอนนี้ หัวใจผมเนี่ยตกไปอยู่ตรงตาตุ่มแล้วนะครับ เสียงกูคืนนี้ผมเอาไก่มาให้นะครับ ทุกคน เฮ้ยเสียงกู เฮ้ย นั่นไง กูว่าแล้ว ดีไม่ทำร้ายกู เฮ้ย ยายป้าผมมาดีนะครับไก่สดๆทุกคน น่ากินอยู่นี่ ทุกคน มีเสียงตลอดเลย เสียงรอบๆเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยป้าเฮ้ย เฮ้ย ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Mister Frank นะทุกคนคืนนี้ผมกลับมาบริเวณบ่อขยะอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อครั้งที่แล้วผมถ่ายคลิปออฟไลน์ผมมาคนเดียวนะผมได้เอาไก่สดๆมาเนี่ยมาแขวนไว้แล้วก็ผมซุ่มเนี่ยเหมือนเขาเนี่ยจะชอบไก่สดๆมากกว่านะทุกคนจากที่ผมเห็นแล้วนะครับแล้วพอเขาได้ไก่เนี่ย เขาเนี่ยแบบว่ารีบแอบรีบหนีเลยนะครับ ผมก็ไม่กล้าตามนะถ้ายังไงคืนนี้ทุกคนไม่พลาดแน่คืนนี้ผมก็เอาไก่สดๆมาเหมือนเดิมนะครับ ประมาณสองกิโลนะทุกคนคืนนี้ผมเอาไก่สดๆมาสองกิโลเลยนะครับทุกคน ผมจะลองเอามาล่อดูว่าเขาเนี่ยยังจะชอบไก่อยู่หรือเปล่านะครับยังไงคืนนี้ แสงอะไรวะ ข้างหลังผม คืนนี้ผมก็เอาไก่มาอีกแล้วนะ อ๋อมันเป็นแสงไฟถนนนะผมตกใจหมดเลย นี่นะครับเอาไก่สดๆมาอีกแล้วนะคืนนี้แต่ผมไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับเพราะว่าเหมือนฝนเนี่ย จะตกตกด้วยตอนนี้เมียนมาอ๋อสวัสดีเพื่อนเมียนมาแล้วก็คืนนี้ เอาไก่มาแล้วก็ผมเนี่ยจะลองเอา เหมือนเดิมเลยผมจะตั้งไก่ไว้ที่เดิมนะครับ ผมอยากจะรู้ว่าแกเนี่ยจะออกมาหรือเปล่าคืนนี้ผมว่านะถ้าแกได้กลิ่นเขาอะไรแบบเนี้ยผมว่าแกน่าจะออกมานะครับ หรือถ้าไม่ออกมาก็ถือว่า มามาไม่ถูกทางแล้วทุกคน ถ้ายังไงก็คืนนี้ก็ช่วยๆกันกดไลค์กดแชร์หน่อยนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยผมไม่อยากพูดมากนะเพราะว่า หลายคนบอกว่าผมพูดมากต้องขออภัยนะผมอยาก อธิบายให้เข้าใจเท่านั้นเองเดี๋ยวถ้าไม่เป็นการเสียเวลาไปกันเลยดีกว่าทุกคนไป ก็รู้สึกว่าบ่อขยะตรงเนี้ยมันมันเป็นที่ที่แบบ มีคนมาทิ้งขยะบ่อยนะครับแต่ว่าผมแปลกใจที่ว่ากลางคืนเนี่ยทำไมไม่มีหมาสักตัวเลยนะครับ คืนที่แล้ว ผม ได้เอากัดเฮ้ย คืนที่แล้วเนี่ยผมได้เอาไก่เนี่ย มาห้อยไว้ตรงนี้นะทุกคน แล้วก็ผมได้นั่งซุ่มนะครับเหมือนแกเนี่ยจะออกมาจากรูนั้นนะ จะออกมาจากป่าด้านนั้นนะครับเดี๋ยวถ้ายังคืนนี้ผมจะเอาไก่เนี่ยแขวนไว้ที่เดิมนะทุกคน เดี๋ยวผม ขอจับนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวผมหามุมก่อนนะครับ เพราะว่า ไก่เนี่ยหนักมากทุกคน ผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ทุกคนครับเหมือนผมได้ยินเสียงขู่เลยวะ มาทางด้านนั้นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตตั้งไก่ก่อน เหมือนผมได้ยินเสียงขู่เลย ทุกคนได้ยินปะ เหมือนผมได้ยินเสียงขู่ผมเลยนะ ผมได้ตั้งไก่ไว้ตรงนี้นะทุกคนผมว่ากลิ่นคาวเนี่ยน่าจะออกนะครับ เขาจะเห็นว่าเดี๋ยวผมหักกิ่งไม้ก่อน ผมจะ เฮ้ย เสียงคู่ เฮ้ย เอาแล้วทุกคนผมขนลุกเลยตอนนี้ เสียงขู่มาทางด้านนี้ ผมได้ห้อยไก่ไว้ตรงนี้นะครับ โหตอนนี้ผมรู้สึกแบบ เอ้ย สวัสดีครับ ใช่ยายป้าหรือเปล่าอ่ะ มันมีเสียงหมาร้องด้วยทุกคน เมื่อกี้ใครได้ยินเสียงเฮ้ย เฮ้ยเสียงคู่ ทุกคนผมได้ยินเสียงคู่ ผมได้ยินเสียงขู่นะครับตอนนี้ อันตรายมากใกล้ๆผมนี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนอะเฮ้ย ทุกคนถ้าใครไม่ได้ยินเนี่ยลองลองใส่หูฟังดูนะครับ ผมไม่ได้คิดไปคนเดียวนะ เสียงขู่ชัดมากๆ ไก่ผมยังอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนเฮ้ย นี่นะครับ ผมเฮ้ย คืนนี้ผมมาคนเดียวด้วยบ้าแกไม่ว่างนะทุกคน แล้วก็น้องพิมพ์เนี่ยก็ไม่ว่างด้วยนะครับ ตรงไหนวะ เอ้ย ตอนนี้ หัวใจผมเนี่ยตกไปอยู่ตรงตาตุ่มแล้วนะครับ ได้ยินแค่เสียงกับเสียงขู่ คือถ้าไม้เห็นเนี่ย ผมยังป้องกันตัวเองได้นะครับ แต่ถ้าแบบ แอบแล้วก็มาแค่เสียงบนเนี่ยผมกลัวว่าจะ เข้ามาทำร้ายผมนะ นั่นเสียงขู่ เสียงขู่ทางนี้ เฮ้ย เสียงขู่ โอ้ยตอนนี้ใจสั่นหมดแล้ว ลมมาแรงมากทุกคน ลมมาแรงมาก ถ้ายายป้าได้ยินเสียงผมนะ คืนนี้ผมเอาไก่มาให้นะครับ ยังไงก็ออกมาให้ผมเห็นหน่อยนะ อย่ามาแค่เสียงนะครับ ผมมาดีนะคืนนี้ ผมตั้งใจเอาไก่มาให้นะครับ ไก่ผมยังอยู่ปะวะ ไม่ใช่ไก่หายนะ ไก่อยู่ไหนวะโอ้ยยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่นะทุกคน ไก่ยังอยู่นะครับ เฮ้ยเสียงคู่ โอ้ยลมแรงมาก โหตอนนี้ มดก็เยอะมาก เสียงขู่ก็มาจากด้านในด้วย เดี๋ยวผมเนี่ยจะลอง เดินเข้าไปดูนะทุกคน ถ้า มันอันตรายมากๆผมจะรีบออกเลยนะครับ ผมได้ยินเสียงขู่เฮ้ย โอ้ยทุกคนดูขนผมนี่ตอนนี้ลุกเลย ดูดิขนตั้งเลยอะ ดู แต่ผมได้ยินจริงๆจากข้างในนี้ทุกคน เฮ้ย โอ้ย ทุกคนดูขนลุก เสียงขู่ข้างใน แสดงว่าแกต้องอยู่ในนี้ แกต้องอยู่ข้างในบริเวณนี้ ไม่รู้ว่าตรงไหนอะ แสดงว่าแก เฮ้ยใช่ป่าวะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงรอบๆเลย ผมได้ยินแกขู่ข้างในนี้ ตรงไหนวะ ผมเดินเข้ามาลึกๆแบบนี้อันตรายมากทุกคน โหแล้วก็ทางข้างในเยอะมาก เฮ้ยเสียงคู่ เฮ้ยตรงไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย รอบๆเลย เสียงคู่ เฮ้ย เอาแล้ว ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ผม ผมขอตั้งสติแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้กลืนน้ำลายแทบไม่ลงขอขอตั้งสติแป๊บหนึ่งนะ ผมได้ยินเสียงขู่ชัดมากๆแล้วตอนนี้ผมเดินเข้ามาเนี่ยลึกมากๆด้วยนะครับ ขนลุกทุกคนตอนนี้ ขนลุกหมดเลยดูดิ ถือไม้ไว้ด้วย ผมถือไฟฉายด้วยนะครับทุกคนผมไม่สามารถถือไม้ได้นะ แต่ถ้าว่าไม้ผมเห็นอย่างเงี้ยผมพอหลบหรือว่าพอหนีได้นะครับ แต่ถ้า อยู่ๆ กระโจมเข้ามาหาผมเนี่ยผมหลบไม่ทันนะ อืมทุกคนได้ยิน เหมือนมีเสียงเดินเลยอ่ะ ผมเริ่ม ไอ้นี่ละ เริ่มตั้งสติขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วทุกคน เฮ้ย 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 นั่นไง กูว่าแล้ว ดีไม่ทำร้ายกู เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู เดี๋ยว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 ทุกคน ว่าแล้วทำไม ว่าแล้วเสียงครูมาจากไหน นี่เอง ดีนะครับไม่เข้ามาทำร้ายผม ไปไหนแล้ววะ สวัสดีครับ ไปไหนแล้ววะ ว่าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนเดินไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนเดินไปทางนี้ มันมาเอาไก่ไปแล้ว ทุกคน สวัสดีครับป้า เฮ้ย แกเดินมาทางนี้ก็จริงนะ ตรงไหน เฮ้ย มันมีเสียงข้างหน้าว่ะ เฮ้ยต้นไม้ดิ้น ไก่ มันมาเอาไก่ไปแล้วทุกคน ขออนุญาตที่ใช้คำไม่ดีนะผมตกใจจริงๆ ผมว่าแล้วทำไมเสียงขู่ผมตลอดเลยอ่ะ มันจ้องเอาไก่นี่เอง ตอนเนี้ยผมต้องระวังตัวมากเลยนะครับ หืม เสียง อะไรวะเอาไก่ไปเสร็จเดินมาทางนี้หายเลย หรือว่าจะเดินเข้าไปทางรูนี้วะ รูเดิมไง ผมไม่กล้ามุดเข้าไปนะทุกคนรูนี้ เอาละไง ดำๆนู่นปะวะ กิ่งไม้ทวน ตอนนี้เนี่ย คือพูดแบบหยาบๆเลยนะครับคือน้ำลายผมเนี่ยแห้งเลยนะ เสียงขู่เนี่ย แบบ ผมได้ยินตลอดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเอาไก่ไปแล้ว เฮ้ย โหลมแรงมากทุกคน ลมแรงมาก ตอนนี้ระแวงรอบด้านเลยนะครับเฮ้ย ว่าไง ว่าแล้วคู่กู เฮ้ย ยายป้าผมมาดีนะครับ ผมเอาไก่มาให้นะ ผมไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีนะครับผม นั่นไงกูว่าแล้ว เดี๋ยวผมจะซูม มันกินไก่สดๆ มันกินไก่สดๆทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวป้า ผมมาดีนะครับ มันขู่ผมวะ ไปไหนแล้ววะ มันเดิน มันเดินกลับเข้าไปแล้วนะครับ มันเอาไก่ไปด้วย โอ้ในเสื้อมันมีเลือดเฮ้ย หรือว่ายายป้าแกจะเป็นวะ โหตอนนี้ผม ขาสั่นหมดแล้ว แกเดินเข้าไปในรูนี้นะ ไม่รู้ว่าแกเป็นหรือเปล่าหรือว่าแกเป็นคนจร หรือว่าคนสติไม่ดีหรือเปล่านะครับ คนดูเอาเองนะ เดินเข้าไปในรูนี้อีกแล้ว เฮ้ย เสียงกู ผมจะลอง เดินตามเข้าไปดูนะครับทุกคน โอ้ย นี่ไง นั่งกินอยู่นี่ นั่งกินอยู่นี่ ทุกคน มีเสียงตลอดเลย คืนนี้ผมมาดีนะครับ ผมไม่ได้มาทำร้ายนะ เฮ้ย เหมือนแกชอบมาก แล้วก็แกไม่มีท่าทีที่จะทำร้ายผมเลยนะครับ แต่ว่าเหมือนแกจะไล่ให้ผมเนี่ยออกจากที่นี่ นั่นใช่เลย แกไล่ให้ผมออกจากที่นี่นะครับ แกไปไหนแล้ววะ โห หายแล้วทุกคน ผมไม่กล้าเดินตามเข้าไปแน่ๆนะครับ ผมว่าถ้าผมตามเข้าไปเนี่ย เหมือนผมไปกวนเขาแน่รอบเนี้ย เสียง ผมได้ยินเสียงขู่เนี่ยมาจากข้างใน แต่ผมไม่กล้าเดินเข้าไปนะครับ แล้วก็เสียงรอบๆเลยตอนนี้ เสียงรอบๆเลยอ่ะ เฮ้ย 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 เฮ้ยป้า เฮ้ย เฮ้ย แม่งจะเข้ามาทำร้าย จะเข้ามาทำร้ายผมนะครับเมื่อกี้ ผมมาดีนะครับ เอาวะ เดี๋ยว ถ้าทำร้ายผม ผมทำร้ายกลับแน่ ผมบอกไว้ก่อนเลย ผมมาดีนะครับ ผมไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีกับแกเลยนะทุกคน ตอนนี้ไม่รู้ว่าแกเนี่ยเข้าไปในรูยังนะครับ ผมไม่กล้าเดินเข้าไปเลยวะ เผลอไม่ได้เลยนะครับ มีเสียงข้างหลังผมปั๊บ ผมหันมาทีแกก็โจรเข้าใส่ผมเลยอะ อันตรายมาก เฮ้ย ตอนนี้ผมต้องระวังตัวมากเลยอะ เฮ้ย คืนนี้ผมมาคนเดียวครับพี่ ผมก็ ไม่รู้นะครับเป็นคนอะไรคนบ้าหรือว่าคนสติไม่ดูไม่ดีนะทุกคนตอนนี้พูดลิ้นพันหมดละ ระวังหน้าระวังหลังหมดเลยนะครับ แกหายไปเลยอะ ตอนนี้ระแวงหมดแล้ว เหมือนผมได้ยินเสียงขู่ด้วยนะครับตอนนี้ มาจากตรงนั้นนะครับ เหมือนผมได้ยินเสียงขู่ทุกคน มาจากบริเวณแถวๆนี้นะครับ แต่ผมจับจุดไม่ได้ หรือว่าแกเข้าไปในรูแล้ววะ ไม่แน่แกอาจจะเข้าไปข้างในเลยนะครับแกไม่ออกมาแล้วผมว่า ผมว่ารอบนี้ถ้าผมเข้าไปเนี่ยผมโดนเล่นงานแน่ เอาไงดีวะ หรือว่าผมจะลองเสี่ยงเข้าไปสักรอบนึง เอาไงเอากันวะ เสียงคู่ เสียงอะไรวะ ทุกคนผมว่า ผมรู้สึกเงียบแปลกๆแล้วก็ลมมาแรงมาก ผมว่าผมขอถอยออกก่อนดีกว่า ทุกคนครับ ผมว่าผมต้องขอตัวถอยออกก่อนดีกว่า ยิ่งมาคนเดียวด้วยอันตรายมากเลยนะครับแบบนี้ ยังไงก็ขอบคุณจริงๆครับคืนนี้ ผมเองก็ต้องขอตัวลากลับไปก่อนนะยังไงเนี่ยผมเนี่ยเชื่อว่าวันนี้ที่ผมไปขอหวยเนี่ยพรุ่งนี้พี่ๆทุกคนนะครับในเพจเนี่ย ขอให้ถูกหวย ขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆนะทุกคนใครที่ขออะไรกับหลวงพ่อนินก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาเลยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนเนี่ยดวงดีพรุ่งนี้ถูกหวยกันทุกคนเลยนะครับขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนเฮงๆปังๆนะครับสำหรับคืนนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาก่อนนะครับทุกคนยังไงก็สวัสดีด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับทุกคน